ผมเชื่อว่า ทุกคนคงเคยได้เห็น ได้อ่าน พระคัมภีร์มาแล้วไม่มากก็น้อย แต่ละคนอาจมีความคิดเห็นเกี่ยวกับพระคัมภีร์ ต่างกันไม่มากก็น้อย ถึงแม้ว่าท่านอาจมีความคิด เหมือนหรือต่างกันอย่างไรก็ตาม เวลานี้เราจะมาดูข้อพระคัมภีร์ ที่พูดเกี่ยวกับพระคัมภีร์ ว่าได้พูดไว้อย่างไรบ้าง เราจะมาเริ่มจากหนังสือพระกิตติคุณยอห์น ซึ่งเป็นหนังสือ เล่มหนึ่ง ในหนังสือพระกิตติคุณสี่เล่ม ซึ่งมีมัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น หนังสือพระกิตติคุณหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Gospel หรือ Good News คือข่าวดี หรือข่าวประเสริฐเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ เราจะมาเริ่มจากหนังสือพระกิตติคุณยอห์น บทที่ห้า ข้อที่สามสิบเก้า ได้พูดไว้ว่า พวกท่านค้นดูในพระคัมภีร์ เพราะท่านคิดว่า ในนั้นมีชีวิตนิรันดร์ และพระคัมภีร์นั้นเอง เป็นพยานให้แก่เรา คำว่าเราในข้อนี้ หมายถึงพระเยซู พระคัมภีร์เป็นพยานให้กับพระองค์ เราจะมาดูอีกตอนหนึ่ง ที่เกี่ยวโยงกัน อยู่ในหนังสือหนึ่งยอห์นนะพระคัมภีร์ก็จะมี ยอห์น แล้วก็หนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นนะครับ ในหนึ่งยอห์นบทที่ห้า ข้อที่หกถึงข้อที่สิบสอง ได้พูดไว้อย่างนี้ นี่แหละคือผู้ที่ได้มาโดยน้ำ และพระโลหิต คือพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่ด้วยน้ำสิ่งเดียว แต่ด้วยน้ำและพระโลหิต และพระวิญญาณทรงเป็นพยาน เพราะพระวิญญาณทรงเป็นความจริง มีพยานอยู่สามประการด้วยกัน คือ พระวิญญาณ น้ำ และพระโลหิต และพยานทั้งสามนี้สอดคล้องกัน ถ้าเรายังรับพยานหลักฐานของมนุษย์ พยานหลักฐาน ของพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่กว่า เพราะว่าพยานหลักฐานของพระเจ้านั้น คือพระองค์ได้ทรงเป็นพยานอ้างถึงพระบุตรของพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระบุตร ของพระเจ้า ก็มีพยานอยู่ในตัว ผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้า ก็ได้กระทำให้พระองค์ เป็นผู้ตัดมุสา เพราะเขามิได้เชื่อคำพยาน ที่พระเจ้าได้ทรงเป็นพยานอ้างถึงพระบุตรของพระองค์ พยานหลักฐานนั้นก็คือว่า พระเจ้าได้ทรงโปรดประทาน ชีวิตนิรันดร์ ให้เราทั้งหลาย และชีวิตนั้นมีอยู่ในพระบุตรของพระองค์ ผู้ที่มีพระบุตรก็มีชีวิต ผู้ที่ไม่มีพระบุตรก็ไม่มีชีวิต คำว่าชีวิตในนี้ หมายถึงชีวิตนิรันดร์นะครับชีวิตนิรันดร์ก็คือเป็นชีวิตที่ ไม่มีเกิดแก่เจ็บตาย ชีวิตนิรันดร์จะอยู่อย่างมีความสุขตลอด นิรันดร์ไม่เจ็บไม่ไข้นะเป็นโลกแห่งวิญญาณนะครับ ในข้อหกพูดถึงพยานสาม พยาน เราจะมาดูด้วยกันว่ามีพยานอะไรบ้างซึ่งเราได้อ่านมาแล้ว พยานที่หนึ่งคือน้ำ ในมัทธิวบทที่สามข้อที่สิบเอ็ด บอกว่า เราให้เจ้าทั้งหลายรับบัพติศมาด้วยน้ำแสดงว่ากลับใจใหม่ก็จริง แต่พระองค์ผู้จะมาภายหลังเรา ทรงมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าเราอีก ซึ่งเรา ไม่คู่ควรแม้จะ ถอดฉลองพระบาทของพระองค์ พระองค์จะทรง ให้เจ้าทั้งหลายรับบัพติศมา ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และด้วยไฟ ในข้อนี้เป็นคำพูดของยอห์นผู้ให้บัพติศมาด้วยน้ำ ยอห์นได้อธิบายว่า ยอห์นให้บัพติศมาเป็นการกลับใจ กลับใจจากทางบาปและมารอรับพระเมสสิยา หรือในนี้พูดถึงพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระบุตรก็คือพระเยซูที่ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ผู้นี้จะมาก็ยิ่งใหญ่กว่ายอห์นยอห์นได้อธิบายไว้อย่างนั้น ท่านผู้นี้มาก็จะให้บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ การรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น เรียกว่าเป็นการบังเกิดใหม่ ถ้าไม่รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็รับบัพติศมาด้วยไฟ รับบัพติศมาด้วยไฟก็ต้องรับโทษในบึงไฟนรก และในหนึ่งเปโตรบทที่สาม ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่า บัดนี้พิธีบัพติศมาก็ช่วยท่านทั้งหลายให้รอดเช่นเดียวกัน มิใช่เป็นการชำระมลทินทางกาย แต่ให้มีจิตสำนึกว่าชอบจำเพาะพระพักตร์พระเจ้า โดยที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย อันนี้ก็พูดถึงบัพติศมา เป็นพยานประการที่หนึ่ง น้ำก็หมายถึงบัพติศมา พยานประการที่สองคือพระโลหิต ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบหกนะครับข้อยี่สิบแปด บอกว่า ด้วยว่าเป็นพระโลหิตของเรา อันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญา ซึ่งต้องหลั่งออกเพื่อยกบาปโทษคนเป็นอันมาก ในข้อนี้พูดถึงโลหิตของพระเยซู ที่ทรงชำระ บาป ให้มนุษย์พ้นจากโทษบาปก็คือ รับโทษในบึงไฟนรก ถ้าได้รับการชำระด้วยพระโลหิต สะอาดแล้วก็ไม่มีบาป ก็ไม่มีบาปไม่มีบาปก็ไม่มีโทษบาป ใน ยอห์น บทที่หก ข้อห้าสิบสาม ถึงข้อที่ห้าสิบห้า ได้กล่าวไว้ว่า พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กินเนื้อและไม่ดื่มโลหิตของบุตรมนุษย์ ท่านก็ไม่มีชีวิตในตัวท่าน ผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเรา ก็มีชีวิตนิรันดร์ และเราจะให้ผู้นั้นฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้าย เพราะว่าเนื้อของเราเป็นอาหารแท้ และโลหิตของเราก็เป็น ของดื่มแท้ ในนี้เป็นการพูดถึง พระโลหิตของพระเยซูที่ทรงหลั่ง ชำระบาป เนื้อ ก็คือการทนทุกข์ทรมาน พระวรกาย เพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ ในนี้ไม่ได้หมายถึง เนื้อแท้ๆหรือโลหิตแท้ๆแต่เป็นการ เปรียบเทียบซึ่งเราได้เห็นในพิธี มหาสนิท ขนมปังก็เล็งถึงพระกาย น้ำองุ่นก็เล็งถึงพระโลหิตของพระเยซู อันนี้คือพยานประการที่สอง พยานประการที่สามอยู่ในมัทธิวเช่นเดียวกันในบทที่สามข้อที่สิบหก บอกว่า ครั้นพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้ว ในทันใดนั้น ก็เสด็จขึ้นจากน้ำ และท้องฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ได้ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้า ดุจนกพิราบ ลงมาสถิตอยู่บนพระองค์ ฉะนั้นพยานประการที่สามนี้ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะเราได้เห็นใน เวลาที่พระเยซูทรงรับ บัพติศมากับยอห์นที่แม่น้ำ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จมาที่ประทับที่พระองค์ ในหนังสือกิจการนะครับกิจการบทที่ห้า บทที่ห้าข้อที่ สามสิบสอง ได้บอกไว้ว่า เราทั้งหลายจึงเป็นพยานถึงเรื่องเหล่านี้ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงประทานให้ทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์นั้น ก็เป็นพยานด้วย อันนี้ได้พูดถึงพระวิญญาณ พระวิญญาณ ก็คือพยานประการที่สาม สิ่งที่กล่าวมาในสามข้อนั้น คือพยานของพระเยซูคริสต์เรื่องชีวิตนิรันดร์ ดังนั้น คริสเตียนต้อง มีความรู้ เรื่องพยานเหล่านี้นะครับ